ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเจาะลึกดาวการเงินของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่เราจะมาทำแยกเฉพาะในมุมของตัวการเงิน ที่เราจะดูการโคจรย้ายของดาวการเงินของท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เมื่อดาวมีการโคจรย้ายเปลี่ยนราศีย่อมส่งผลถึงทิศทางของการเงินของเจ้าชะตา จะเป็นคลิปที่จะมาเจาะลึกในมุมของตัวการเงิน ท่านสามารถที่จะฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้แล้วก็วางแผนบริหารจัดการการเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนี้นะคะ เรียกว่ามีดาวการเงินก็คือดาวพุธค่ะนะคะ ดาวพุธหรือดาวกระดุมพระนี่แหละนะ ก็เป็นดาวที่อยู่ในราศีมิถุนนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นดาวพุธก็เลยมีบทบาทความสำคัญกับเจ้าชะตา ซึ่งตัวดาวพุธเนี่ยนะคะเป็นดาวที่มีการโคจรค่อนข้างที่จะผิดปกติมากที่สุด ส่งผลถึงตัวกระแสการเงินของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ก็อาจที่จะเรียกว่า มีอุปสรรคปัญหาหรือมีความฝืดเคืองที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งในช่วงของวันที่ 4 เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยดาวพุธเขาโคจรเข้าไปอยู่ในราศีเมษเป็นภพวินาศนะนะคะของเจ้าชะตา ซึ่งในความเป็นราศีเมษเนี่ยเรียกว่าเป็นภพที่เสียหายนะคะนะส่งผลทำให้ดาวการเงินโคจรไปอยู่ในภพของความเป็นวินาศส่งผลให้การเงินของเจ้าชะตามีปัญหาแล้วก็ดาวพุธนี้ใช้ระยะเวลาอยู่ค่อนข้างที่จะนานตามลักษณะของดาวที่หม่นนะคะ ดาวมีการเดินหน้าถอยหลังนะคะนะก็ส่งผลทำให้กระแสการเงินของชาวราศีพฤษภแล้วก็ลัคนาราศีพฤษภก็ไม่สู้ดีเลยนะ เรียกว่าถึงขั้นติดลบเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวเขามีความสับสน ก็เหมือนการเงินที่เข้ามา สิ่งที่เราตั้งใจหรือคาดหวังมันว่ามันจะได้ มันก็อาจที่จะมีความล่าช้า ไอ้เงินที่เราไม่ตั้งใจว่าจะได้ มันก็อาจจะได้ขึ้นมาหรือมีโชคแบบฟลุกๆ สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธโคจรอยู่ในภพของความเป็นวินาศนะ ตลอดจนภาระหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายนะ มันเขาเรียกว่าพรุงพรังนะส่งผลถึงสภาวะการเงินทำให้ชาวราศีพฤษภแล้วลัคนาราศีพฤษภเองก็อาจจะปวดหัวกับการบริหารจัดการ ไม่รู้จะหาทางออกทางไหนใช่ไหมคะ และที่สำคัญดาวพุธใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีเมษค่อนข้างที่จะยาวนานนะกว่าปกติ ส่งผลให้กระแสการเงินเรียกว่า ตึงมือกันเลยทีเดียวแต่นะคะในช่วงที่เราทำคลิปนี้นะคะนะดาวพุธจะมีการเขาเรียกว่าโคจรเปลี่ยนราศีโดยเฉพาะในวันที่ 7 มิถุนายนนะคะดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเขาเรียกว่าดาวพุธโคจรเข้ามาทับลัคนาหรือเรือนชะตาของท่านดาวพุธก็จะไปเจอกับตัวดาวอาทิตย์ซึ่งโคจรมาตั้งรับก่อนหน้านี้ แต่ในช่วงที่ดาวพุธโคจรเข้ามาเนี่ยดาวพุธก็อยู่ในตำแหน่งของการเสิร์ชอีก เสิร์ชก็หมายถึงดาวจะโคจรไวกว่าปกติ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภในช่วงแต่วันที่ 7 มิถุนายนจนถึงวันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยเรียกว่าการเงินจะมีเข้ามานะคะการกระแสการเงินจะเคลียร์ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เงินที่เราคิดว่าอาจจะไม่ได้ในช่วงที่ดาวพุธโคจรในตำแหน่งของความเป็นเสริฐเงินจะได้มาแบบไวๆเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้การเงินจะกลับเรียกว่าฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าดาวพุธโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรนะคะทางวิชาการเป็นดาวคู่สติปัญญานะใครที่ไปทำธุรกรรมทางการเงินหรือไปติดต่อขอหยิบยืมจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวในภพของความเป็นพันธุใช่ไหมคะเมื่อมาร่วมกับตัวดาวพุธมันให้ผลในเรื่องราวของการเป็นคู่เจรจาการเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะนะ เรียกว่าจะอยู่ในทิศทางที่ดีครอบครัวนะจะให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจที่จะมีที่เรียกว่าธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับพวก ทรัพย์สินนะคะอาจจะมีการแบบเขาเรียกว่าขายที่ขายบ้านนะคะนะหรือขายอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ได้เงินค่อนข้างที่จะเป็นเงินก้อน หรือค่อนข้างที่จะเป็นเงินที่ไวหมายถึงว่าโอเคหรือการทำธุรกิจในแนวของการซื้อมาขายไปก็ได้นะหรือเป็นแนวของการรีโนเวทนะทำของเก่าให้เป็นของใหม่นะมันก็จะมีเกิดขึ้นหรือท่านใดเป็นในมุมของตัวการเงินในแนวของตัวแทนนายหน้านะค่าโบนัสค่าประกันค่าเบี้ยต่างๆตอนนี้มันก็จะกลับมาให้ผลดีกับเจ้าชะตา ดาวพุธนี้นะคะจะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีพฤษภนะคะตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 7 มิถุนายนจนถึงในวันที่ 26 มิถุนายน เรียกว่าเงินเข้ามาหาตัวแล้วนะแต่หลังจากวันที่ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ในราศีมิถุนนะคะเป็นภพการเงินของดาวประจำตัวของเป็นภพการเงินของ ในดวงชะตาของท่านดาวพุธนี้ได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเกษตรหมายถึงความมั่นคงนะการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เมื่อดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตรเลยส่งผลทำให้ดาวพุธเนี่ยมีกำลังมีอิทธิพลนะคะแล้วก็ส่งผลดีกับเจ้าชะตาดาวพุธโคจรไปร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ก็ส่งผลทำให้ตอนเนี้ยกระแสการเงินของเจ้าชะตาจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นอุปสรรคปัญหาภาระหนี้สินทางการเงินต่างๆก็จะคลี่คลายลงไปส่งผลให้ทิศทางกระแสการเงินของเจ้าชะตาจะมีความโดดเด่นการเงินมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำด้วยและที่สำคัญนะคะดาวพุธหลังจากวันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยนะคะเป็นต้นไปเนี่ยดาวพุธเขาก็จะโคจรไปอยู่ในเรือนชะตาที่ดีไม่อยู่ในมุมที่เสียละเพราะฉะนั้นการเงินจะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับค่ะประกอบกับในวันที่ 19 มิถุนายนนะคะนะดาว ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านนี่แหละจะโคจรเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตรนะคะดาวก็เข้ามาทั้งเกื้อหนุนไม่ว่าจะเป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวประจำตัวส่งผลดีให้กับชาวราศีพฤษภหลังจากนี้นะโอกาสทิศทางการเงินจะมีเกิดขึ้นตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์การเงินที่ได้จากเขาเรียกว่าการติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะมีเขาเรียกว่าโอกาสทิศทางในด้านดีส่งผลให้การเงินหลังจากวันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปทิศทางการเงินของชาวราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภจะโดดเด่นขึ้นค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงของดาวการเงินโคจรย้ายนะคะซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่านและบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่านจำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ